มองใกล้ไม่ชัด ทาอายไลเนอร์ก็ไม่ได้ แล้วก็เขียนอายแชโดว์ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ นี่จะใส่แว่นก็เกะกะ เหลือบมองก็ไม่เห็นเบอร์อีก เล็กแนะนำตัวนี้เลยทุกคน ตัวเนี้ยชัดมาก นี่เล็กสายตายาวมองใกล้ไม่ชัด ตัวแว่นนี้นะ บวก หนึ่งจุดสองห้า นะคะ เวลามองอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยกระจกเขาจะมีสองเลน อันเนี้ยจะเป็นเลนปกติใสด้วยนะคะ อีกด้านหนึ่งเป็นเลนขยาย เดี๋ยวเล็กแต่งตาให้ดูนะทุกคน จากที่ต้องใส่แว่นอะแล้วแบบเออเนี่ยคือเขียนแบบ ไม่ต้องใส่แว่นแล้วไม่ต้องหลีตา ไม่ต้องหยีตาด้วยแบบหืมมันดีอะไม่งั้นเราต้องถ้าเกิดว่า จับผิดเล็กดูได้นะ ถ้าเกิดว่าเล็กหยีตา แสดงว่าเล็กเริ่มแบบมองไม่เห็นแล้วก็ต้องเพ่งอย่างนี้ถูกปะแต่อันนี้ไม่ต้องนี่ มันชัดระดับนี้ทุกคน ถ้าดูทีวีอะระดับ โฟร์ เค อะเออ แจ๋วอะชอบ นี่เลยอย่างนี้เห็นไหมเล็กลืมตาแบบไม่หยีตาเลยนะ คือมันชัดเหมือนเรา กลับเป็นวัยรุ่นแล้วสายตาปกติ อย่างนั้นเลยนี่คือการแต่งตาของเล็กทุกคนเนี่ยเห็นไหม ได้แล้ว มีตัวนี้ตัวเดียวแล้วตัวนี้ราคาพอๆกับข้าวแค่กล่องเดียวถูกมาก ใครสนใจเล็กแนะนำเลยเอาจริงตัวช่วยไม่ต้องใส่แว่นแต่งหน้าอะไรทั้งสิ้น แปะพิกัดให้แล้วนะคะ